สวัสดีครับ พบกับดัมมี่คิดบวกอีกเช่นเคยนะครับ คนที่ชอบนินทาคนสุดท้ายก็วนมานินทาเรา เคยเจอคนแบบนี้ไหมครับ คนที่นำเรื่องของผู้อื่นมาเล่าให้เราฟังอย่างเมามันถึงพริกถึงขิงในรูปแบบของการนินทาก็คือพูดให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนประเภทนี้นะครับ อย่าเผลอไปเล่าเรื่องราวส่วนตัวให้เขาได้ยินเด็ดขาด เพราะว่าเขาอาจจะนำเรื่องราวของเราไปเล่าให้คนอื่นฟังโดยที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะครับ ที่สำคัญคนแนวนี้จะไม่เล่าเรื่องราวปกติแน่นอนครับ เพราะเขาจะมีความสุขและมีความเคยชิน เขามองเรื่องการนินทาเป็นเรื่องปกติ เขาเอาเรื่องราวของเราไปเล่าให้ผู้อื่นฟัง เขาต้องเติมเสริมแต่งใส่สีใส่สันแน่นอนครับ เพราะคนเหล่านี้จะคุ้นเคยกับการที่นำเรื่องราวของผู้อื่นไปปั้นขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ได้อรรถรสในการเล่า ให้ได้ความเมามันความสนุกปากนะครับ เขามองเรื่องการนินทาเป็นเรื่องปกติของเขาไปแล้วนะครับ หากดัมมี่เจอคนประเภทนี้เจอคนแนวนี้นะครับ ดัมมี่ก็จะพยายามชวนเขาคุยเรื่องอื่น ทำให้เขาไม่สนใจเรื่องที่จะพูดถึงผู้อื่นให้เราฟังในแง่ลบ ทำให้เขาไม่สนใจที่จะนินทาผู้อื่นให้เราฟัง ให้เขาลืมไป หันมาคุยเรื่องสนุกสนานนะครับ จริงๆแล้วบรรยากาศของวงสนทนาควรจะมีแต่เรื่องสนุกสนาน เรื่องสาระหรือไม่สาระไม่เป็นไร แต่เราไม่ควรไปพูดถึงผู้อื่นในแง่ลบที่เรียกว่านินทา เราควรจะพูดคุยกันแต่ในเรื่องสร้างสรรค์ เรื่องที่จะทำให้พวกเรามีความสุขกันดีกว่านะครับ คนที่ชอบนินทาคนสุดท้ายก็วนมานินทาเราจริงไหมครับ สวัสดีครับ